มาถึงรางวัลดีๆ อ่านยากเหลือเกิน Nakhonsawan Labour Management Excellence Award สองพันสิบสี่
สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เป็นเกิดขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ได้จัดพิธีมอบรางวัล Nakhonsawan Labour Management Excellence Award สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ที่หอประชุมเทวสภาสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน แปด นครสวรรค์ค่ะ นายบดินทร์เกษมสารรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในการมอบรางวัล Nakhonsawan Labour Management Excellence Award สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ โดยมีนางสาวอัมภัยศรีเริงล่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยผู้ประกอบการพนักงานเข้าร่วมในการรับรางวัลครั้งนี้ค่ะ
ครับก็รางวัลนี้นะฮะก็ปฏิบัติตามกฎหมายมีทั้งเรื่องความปลอดภัยดูแลสวัสดิการของลูกจ้างว่างั้นเถอะ Labor ไม่ได้หมายความว่าเป็นทาสแรงงานนะฮะ Labor เนี่ยผมใช้คำว่าแรงงานเนี่ยใช้ได้ตั้งแต่ระดับ skill
ค่ะ
ที่ใช้แรงงานแท้ๆเลยแบกหามไปจนถึง skill ใช้สมองเลยนะฮะทั้งหมดนี้เนี่ยจะอยู่ในกระบวนการของสถานประกอบการที่ดูแลทั้งหมดก็ได้ทั้งหมด สิบเอ็ด ประเภทรางวัลรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหก รางวัล เช่นรางวัลสถานประกอบการกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์ ก็คือมีความสัมพันธ์ในองค์กรที่ดีอะลูกน้องรักใคร่ว่างั้นเถอะ
ค่ะ
รางวัลสตรีทำงานดีเด่น สถานประกอบการที่ทำแนวทางปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี จี แอล พี บุคคลและเครือข่ายนอกระบบที่ดีเป็นต้น